คือผมได้ยินข่าวว่าไอ้เป้ลูกชายผมเนี่ยมาโดนทำร้ายมาจากตลาด
มึงลืมแล้วเหรอ ที่มึงหาเรื่องแล้วฝากรอยไว้บนหน้ากูอะ มึงรู้ป่ะว่าพ่อกูเป็นใครอะกูฟ้องพ่อกูหมดแล้วเว้ย ต่อให้ก้มกราบตีนกูก็ไม่ยอมหรอก กูใช้พ่อกูมาจัดการพวกมึง พวกมึงรู้ป่ะว่าพ่อกูเป็นใคร
ก็พ่อแกไง อ้าว
สวัสดีครับท่านประธานชัยครับ
อ้าว ดี
ท่านประธานใช้ผมขับรถมาไกลถึงหน้าบริษัทขนาดนี้ท่านประธานชัยมีอะไรให้ผมรับใช้ครับ
คือผมได้ยินข่าวว่าไอ้เป้ลูกชายผมเนี่ยมาโดนทำร้ายมาจากตลาดตอนนี้ผมก็เลยอยากจะให้คุณไปสืบดูว่ามันเป็นใครที่ทำร้าย
เอาอีกแล้วเหรอครับคุณเป้โดนคนทำร้ายมาอีกแล้วเหรอครับโหคุณเป้ลูกชายของท่านประธานนี่น่าสงสารนะครับโดนคนรังแกบ่อยๆแบบนี้ผมว่าไอ้พวกเด็กที่อยู่ตลาดมันเป็นไอ้พวกลูกสลัมอะครับไม่มีการศึกษาชอบมาทำร้ายคุณเป้ลูกชายของท่านประธานแบบนี้ผมว่ามันใช้ไม่ได้นะครับผมว่าเอาแบบนี้ไหมครับท่านประธานเอาคนของเราเนี่ยไปกระทืบไอ้เด็กสลัมพวกนั้นให้หมดเลยให้มันตายคาที่ไปเลยคุณท่านประธาน
อืม เฮ้ย เฮ้ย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 มันทำงั้นไม่ดีนะ
อ๋อถ้าท่านประธานกลัวว่าเดี๋ยวจะมีชื่อเสียมาถึงท่านประธานเนี่ยไม่ต้องห่วงท่านประธาน พอกระทืบเสร็จใช่ไหมแล้วก็เงินยัดเจ้าหน้าที่เหมือนที่ผมเคยทำไงท่านประธานอย่าลืมนะครับลูกท่านประธานต้องเป็นคนดี
ใช่ลูกผมต้องเป็นคนดีแต่ว่าครั้งเนี้ยคุณทำตามที่ผมสั่งดีกว่า
โหท่านประธานท่านประธานอย่าดื้อสิครับ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนี่ใครเจ้านายใครเป็นลูกน้องอันเนี่ยฮะเนี่ยคุณรีบไปทำตามที่ผมบอกดีกว่าก่อนที่ผมจะไล่คุณออกเดี๋ยวนี้ ไป
อ๋อครับ
ไปได้แล้ว
ลืมตัวครับ
อืม
สายบอกมาแล้ว ว่าไอเด็กสลัมที่มันทำร้ายคุณหนูเป้ มีคนบอกว่ามันช่วยยายขายข้าวอยู่ น่าจะเป็นเด็กคนนี้แหละ
อ้าวพี่ครับเชิญนั่งก่อนครับ
เอ๊ะเอ้ย
ครับยาย
มาเอาข้าวไปเสิร์ฟคุณโต๊ะนู้นหน่อยสิลูก
ครับ
มาลูกมามา มาลูกอ่ะ โต๊ะนู้นนะลูกนะ
ครับผม
จ้ะ
ไก่กระเทียมไข่ดาวมาแล้วครับ เดี๋ยวผมเอาน้ำมาเสิร์ฟให้นะครับ นะครับ
โอ๊ย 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 โอ๊ยปวดหัว โอ๊ย
พี่แดงครับเป็นไรครับ
โอ๊ย ปวดหัว ปวดหัว
ไปไปกินยาก่อน
ปวดหัว โอ๊ย โอ๊ย โอ๊ย
ยาย ผมถามอะไรหน่อยดิ ไอเด็กผู้ชายคนนั้นอะหลานยายไง
ใช่จ้ะ
แล้วไอเด็กผู้หญิงนั้นน่ะ
อ๋อมันเป็นพี่สาวไอ้เอ็กซ์จ้ะ มันโดนรถชนตั้งแต่ต้นปีแล้ว แล้วเลือดคั่งในสมองเลยนะจ๊ะ ดีนะที่ได้เอ็กซ์มันมาช่วย ไม่งั้นยายคงเหนื่อยตายเลย
ไอเอ็กมาช่วย แล้วนี่หลานยายมาเรียนหนังสือปะเนี่ย
อ๋อมันไม่ได้เรียนหรอกจ้า มันลาออกแล้ว มันเป็นเด็กดีนะมันตื่นตั้งแต่ตีสี่อะจ้ะ แล้วมันก็ไปรับจ้างเข็นผักในตลาด เสร็จแล้วมันก็มาช่วยยายช่วยพี่สาวมันที่บ้านอีกอะจ้ะ
มันก็เป็นเด็กดีนี่หว่า
ว่าแต่พ่อหนุ่มจะกินอะไรดีจ้ะ
ผมเอากะเพราไก่ไข่ดาวแล้วกันยาย
อ๋อได้จ้ะรอแป๊บนะจ๊ะ
ไอ้เด็กคนนี้เหรอวะที่ไปทืบไอ้เป้
นี่กระเป๋าตังค์พี่หรือเปล่าครับ พอดีผมเปิดกระเป๋าตังค์แล้วเห็นรูปบัตรประชาชนเป็นรูปพี่ พี่ทำตกไว้ที่หน้าร้านหรือเปล่าครับ เดี๋ยวผมเอาน้ำมาเสิร์ฟให้นะครับ น้ำครับ เหนื่อยไหมจ๊ะยาย
ไม่เหนื่อยหรอกจ้ะลูก
มีอะไรผมช่วยไหม
จ้ะเดี๋ยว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 ผัดอันนี้ก็เสร็จแล้วจ้ะลูก
เงินก็อยู่ครบ
เฮ้ยไงมึงไอ้เอ็กซ์ หน้าตาสดใสสบายใจจังนะมึงอะ
มึงเมาอะไร
มึงลืมแล้วเหรอ ที่มึงหาเรื่องแล้วฝากรอยไว้บนหน้ากูอะ มึงรู้ป่ะว่าพ่อกูเป็นใครอะ กูฟ้องพ่อกูหมดแล้วเว้ย มึงโดนพวกกูจัดการแน่
กูไม่ผิด มึงเริ่มก่อนเองอะ แต่ทำไมมึงไม่จบวะ
ทำไมกูไม่จบวะ กูไม่จบง่ายๆหรอก เพราะว่าพ่อกูใหญ่ เฮ้ย จับมัน
เฮ้ยอะไรวะ
เฮ้ย หยุดนะ
ลูกน้องพ่อกูมาแล้วมึงโดนลูกน้องพ่อกูแน่
เอ๊ะ ทำไมไปทำเขาอย่างนี้ล่ะลูก
ผมไม่ได้เริ่มก่อนนะครับยาย
ร้านโคตรร้อนเลย
ได้แล้วครับ
ร้อนหาย เฮ้ยน้อง เฮ้ยเฮ้ยมานี่ดิ
ครับ
มึงรู้ปะ กูลูกใคร
ไม่รู้อะครับ
แม่งร้านโคตรร้อนเลยไอ้พวกกระจอก มากินกันได้ไงวะ แล้วนี่ ไม่มีคนช่วยมึงเหรอ มึงอยู่คนเดียวไง
อ๋อใช่ครับ ปกติผมอยู่กับยาย แต่วันนี้ยายพาพี่แนนไปหาหมอ พี่จะเอาอะไรเพิ่มไหมครับ เดี๋ยวผมไปเอาให้
ไม่เห็นปะ พวกคนจน
พี่พูดอะไรนะ
มึงไม่เห็นนะซ่อมกูตกอ่ะ เก็บดิ
ทำไมพี่ทำแบบนี้อ่ะ
ทำไมกูจะทำไม่ได้ มึงรู้ป่ะกูลูกใคร ใครๆแถวเนี้ยก็รู้จักกู มีแต่มึงอะไม่รู้จักไอ้กระจอก
เฮ้ยพี่
ทำไมคนจน มึงอะมึงต่อยกูนะ กูฟ้องพ่อกูแน่มึงรู้ว่าพ่อกูเป็นใครเดี๋ยวกูเอารถถังไปยิงร้านมึงร้านมึงอยู่ไม่ได้แน่ มึง ถึงมึงไม่ได้เริ่มก่อนอะแต่มึงทำกูเจ็บไง เห็นว่าผมบอกแล้วว่ามันทำผมเจ็บก่อน
หืม ทำคุณหนูเจ็บแบบนี้จะเอาไงยาย
ยายขอโทษเลยนะลูก
ไม่ต้องมาขอโทษไอ้พวกคนจนอะ จนทั้งยายทั้งหลานเลย สกปรกโสโครกดูสภาพตัวเองด้วย
ทำไมพูดกันแบบนี้ล่ะลูก ยายขอโทษอีกทีก็ได้
ต่อให้ก้มกราบตีนกูก็ไม่ยอมหรอก กูใช้พ่อกูมาจัดการพวกมึงพวกมึงรู้ป่ะว่าพ่อกูเป็นใคร
ก็พ่อแกไง แต่ฉันไม่เคยสอนให้แกเป็นคนแบบนี้ แกรีบไปขอโทษเขาทั้งสองคนนะ
โหพ่อพ่อให้ผมขอโทษพวกมันทำไมอ่ะ
อย่าให้ฉันต้องพูดซ้ำ
ไม่อ่ะผมไม่ขอโทษอ่ะ ดูดิจนทั้งยายทั้งหลานอ่ะ ผมไม่ชอบอ่ะไม่ขอโทษหรอกพ่อ
มันไม่ได้เกี่ยวกับรวยหรือจน มันอยู่ที่ว่าเราเป็นคนเหมือนกัน ผิดถูกก็ต้องว่าไปตามความจริง และฉันเองก็ไม่ได้เป็นพ่อที่คอยยกหางลูกอย่างแกว่าลูกฉันเก่งลูกฉันดีกว่ารวยกว่าหรือเที่ยวไปทำใครคนอื่นเขาได้แกเข้าใจไหม
พ่อต้องช่วยผมดิพ่อต้องหาตำรวจเลยนะให้มาช่วยผมด้วย
ได้ ฉันจะโทรหาตำรวจก็ได้แต่ฉันจะไม่ช่วยแกเลยสักอย่างเดียว ฉันจะให้แกต่อสู้กับความยุติธรรม และให้สู้กับสิ่งที่เรียกว่าเงินซื้อไม่ได้
โอ้พ่อ ถ้าพ่อไม่ช่วยผมใครจะช่วยอ่ะ
แกก็รู้นี่ว่าใครผิด แต่แกเองอ่ะไม่อยากเป็นคนผิด
อืม
เพราะว่าแกรู้ว่าคนถูกอ่ะเขาเป็นคนจนเท่านั้นเองเหรอฮะแล้วถ้าวันหนึ่งพ่อตายลงไปเนี่ยแล้วแกอยู่ในสังคมนี้ได้ยังไง ที่ฉันทำเนี่ยนะเพราะฉันรักแก ฉันเป็นห่วงแกไม่อยากให้แกเป็นคนแบบนี้ ถ้าเรารู้ว่าเราผิด เราก็แค่เอ่ยคำว่าขอโทษเขามันไม่ได้ยากเย็นอะไรเลยไอ้เป้ แกลองเอาหัวสมองแกลองมาคิดดู
โอ้พ่อ ผมไม่รักพ่อแล้ว
คุณหนูเป้
ลูก ยังไงผมต้องขอโทษคุณทั้งสองคนด้วยนะกับสิ่งที่เกิดขึ้น
ไม่เป็นไรค่ะท่าน
ถึงยังไงผมก็อยากให้เขามาขอโทษด้วยตัวเองนะครับ คือผมสงสัยไอ้เรื่องราวที่เกิดขึ้นนี่อยู่ผมก็เลยให้ลูกน้องเนี่ยช่วยมาหาข้อเท็จจริงจนได้รู้ทุกอย่างนะครับ และผมเองเนี่ยก็ไม่ใช่อวดร่ำอวดรวยอะไร แล้วก็ไม่ใช่บอกว่าลูกผมว่าดีฝ่ายเดียว
ไม่เป็นไร แล้วไปแล้วไปมันแล้วกันไป
ผมเองก็ต้องขอโทษด้วยนะครับ ที่ผมเองก็ต่อยลูกท่านไปตั้งหลายหมัด
โอ้โหไม่เป็นไรหรอกให้มันโดนซะบ้างก็ดีเหมือนกันมันจะได้รู้ว่าบางอย่างเนี่ยเงินซื้อไม่ได้นะอย่างน้อยก็ซื้อความถูกต้องไม่ได้ ถึงยังไงผมก็ต้องขอโทษคุณทั้งสองอีกทีแล้วกันนะครับ
ค่ะไม่เป็นไรค่ะ
<laughs> และอีกอย่างหนึ่งผมก็อยากจะขอเวลาให้กับลูกชายผมสักหน่อยนะครับ ผมจะพยายามเรียกจิตใต้สำนึกที่ดีของเขากลับมาให้ได้นะครับ